สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ รวมทั้งหมดอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองณวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท ห้าสิบสอง สตางค์นะคะ ส่วนสปอตโกลล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสามแปดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากนักลงทุนมีการเทขายนะคะ และสหรัฐมีการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐรอบใหม่ค่ะ และทองคำโลกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดสามแปดจุดเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ